ทำงานไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ Amp Smile นะคะ วันนี้แอมก็มาส่งฟาง ให้กับลูกค้านะคะ ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ส่งให้คุณน้า ชื่อว่า
มาลายิ่งหาร
มาลายิ่งหานนะคะ ก็เลยถือโอกาสขอชมวัวสักหน่อยนะคะ คุณน้ามาลาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ตอนนี้บ้านอะไรตำบลอะไร
บ้านอาเกียงตำบล ยางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีไออำเอ้ยไม่ใช่นี่ไอ้นั่นบ้านอะไร
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้ว
take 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 อ่ะอันนี้บ้านอาเกียงอ่าบ้านอาเกียงตำบล
อ่า ตำบลยาง
ตำบล ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด
อืม ขอรภูมิ สุรินทร์
สุรินทร์อ่าชัดเจนเปลี่ยนนะคะ จังหวัดสุรินทร์เรามาส่งฟางให้
เพิ่งหัดเลี้ยงปีแรก
อ๋อเพิ่งหัดเลี้ยงใช่ไหมคะตอนนี้คุณน้ามีวัวกี่ตัวแล้ว
เก้าตัว
เก้าตัวนี่เพิ่งหัดเลี้ยงเลี้ยงนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
หัดเลี้ยง ปีกว่าๆเพิ่งจะเพิ่งจะ
อ๋อหนึ่งปีเข้าปีที่สองใช่ไหมคะปีแรกมีวัวกี่ตัว
มีวัวสามสี่ตัว
อ๋อปีแรกมีสามสี่ตัวได้วัวมาจากไหน
ก็ ซื้อมาเพิ่มเพิ่ม
ซื้อซื้อมา แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด
เก้าตัว
เก้าตัวอ่า หนึ่งปีกว่าๆนะคะเริ่มจากวัวสามสี่ตัวตอนนี้มีเก้าตัวอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่า มีกว่านะคะสำหรับ คุณน้านะคะ เป็นยังไงบ้างอ่าตัวที่เห็นตัวแรกแม่ที่กำลังเดินอยู่นะคะตัวแดงตัวแดงนี้รู้สึกเหมือนจะท้องอยู่เนาะ
ไม่ออกลูกแล้วไงนั่นอาทิตย์กว่า
อ๋อตัวนี้ อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเขากำลังให้นมนะคะอ่าลูกเขาอยู่นู่น นั่งแอบอยู่ ตรงนั้น อ๋อแม่นี้คลอดลูกเพิ่งได้กี่
อาทิตย์กว่ากว่า
อ่าได้อาทิตย์กว่าๆนะคะหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะ ก็ลูกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ
ตัวผู้
ลูกเขาจะเป็นตัวผู้อ๋อผสม
ไม่รู้ว่าซื้อท้องมา
อ๋อซื้อมาก็ท้องก็เลยไม่รู้พ่อเป็นแบบไหนเนาะ
ใช่
ตอนนั้นตอนนี้กำลังเคี้ยวเอื้องอยู่งับงับงับอยู่ด้าน
ซื้อมาไม่ได้ใบ
ด้านซ้ายมืออ๋อซื้อมาก็ไม่ได้ไปผสม เป็นเป็น เขาบอกว่าผสมหลอดเหรอคะ
ใช่ผสมหลอด
อ๋อเป็นลูกหลอดแต่ไม่รู้ผสมอะไรเขาไม่ได้ให้ใบมา
หลักพันนี่แหละ
อะไรคะ
วัววัวหลักพันอ่ะ
อ๋อ
สองพันอ่ะ
ค่าผสม
พันหนึ่งอ่ะ
ค่าผสมหลักพันบอกว่างี้
อืม
ค่าผสมหลักพันแต่ไม่ได้ให้ใบผสมมาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าลูกของแม่วัวตัวนี้อายุประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆเนี่ย หน้าตาผิวพรรณจะเป็นยังไงเนาะอ่ะ ซึ่งตอนนี้เขานอนแอบแมบๆอยู่ข้างๆอ่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะตัวเนี้ย ก็แดงก็แดงนะคะแต่เป็นออกมาเป็นตัวผู้ ป้าก็เอ่อคุณน้าก็เลยบอกว่า จะเก็บเอาไว้เป็น พ่อพันธุ์ดีไหมเนาะ อ่าแล้วก็ตัวที่ ตัวที่สองอ่าที่ยืนหันหน้ามาหา ตัวนี้
เค เอฟสามหนึ่ง
ตัวนี้ เอ่อ
ผสมได้
เป็นวัว
ครบรอบ เกือบรอบกว่าแล้ว
เพศ อ๋อ เพศเมีย
จะรอบที่สองแล้ว
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เอาไว้นะคะ ก็ยังไม่ครบรอบเนาะ
รอบหนึ่งแล้วจะรอบที่สองแล้ว
อ๋อ นี่ผสมไปแล้วผ่านหนึ่งรอบแล้ว
ใช่
กำลังรอดูว่าจะผ่านรอบที่สองไหมนะคะ <coughs> ผ่านหนึ่งรอบแล้ว ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เอาไว้นะคะ ก็ตัวนี้
สุดสวย
ยาวค่ะ ยาวเหลี่ยม
ขาสุดสวย
อาจจะผอมไปนิดนึง เพราะว่า
พันนี้พันนี้พันนี้แหละแบบนี้แหละ
มีมี อ๋อ พันธุ์นี้ก็จะ
ทรงนี้แหละ
ทรงนี้แหละ อ่า เป็นกับพันธุ์นี้เขาทรงนี้แต่รูปร่างเขาจะโครงสร้างใหญ่นะคะ ตัวเนี้ย โครงสร้างเขาจะใหญ่ ถ้าใครเลี้ยง เลี้ยงดีๆนะคะ ลูกออกมาใหญ่โตมโหฬารแน่นอน เนี่ย เมื่อเทียบกับ กับตัวแรกนะคะ ที่ ที่อัมพาชมเนี่ย ตัวนี้จะเล็กกว่านะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเล็กกว่า โครงสร้างเขาก็จะน้อยหน่อยนะคะ แตกต่างกับ
พันไทย
อ่า
พันพันไทยพันพัน
อันนี้ออกไทยเยอะไปหน่อย ตัวแดงนี่ออกไทยเยอะไปหน่อย ส่วน ส่วนตัวเขียวไข่กาเนี่ยจะโครงใหญ่นะคะ จะโครงใหญ่ ก็ดูท้ายดำเนาะ ก็เข้าใกล้ได้ไหมคะ
ได้
เข้าใกล้ได้ แต่ไม่อยากเข้าข้างหลังเลย <laughs> ขาใหญ่ เดี๋ยวอยาก อยาก อยากจะไปชมลูกหน่อย อยากไปชมลูกเขาสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาพาไปชมดีกว่า ค่ะ ก็มาดูต่อนะคะ กับ ฝั่งนี้แน่จะได้เห็นชัดๆนะคะ ตัวแม่นี้ เอ่อ คุณน้าบอกว่าผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผ่านไปหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านรอบสองหรือเปล่านะคะ แล้วลูก อ่า ลูกวัวนะตัวนั้นน่ะ ที่นอนอยู่ประมาณอาทิตย์
ดูมาบังเฮ้ยตัวกันเปียกหมดเลยว่ะ
อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะ ยังไม่ยอมลุกให้เราเลย อ่า
ไปพิม
นี่นะคะ เห็นไหมคะ ว่าใหญ่โตบึ้มบั้มซัมเบขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ อ่า
เช้าเลยออก
ได้ออกโทรทัศน์ละ <laughs> นี่นะคะ สวยไหมคะ ตัวเล็ก เป็นตัวผู้นะเนี่ย หน่วยก้านคิดดูว่า เอ่อ อาจจะถูกเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ สำหรับเจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อย นี่ตัวนี้ เนี่ย คุณน้าบอกว่าตอนซื้อมา แม่ แม่เขาท้อง แม่เขาอยู่ด้านขวามือ แม่เขาท้อง แล้วมาคลอดอยู่บ้าน อยู่บ้านคุณน้านะคะ สวยค่ะ สวย น่าจะลูกหลอดจริงๆนะคะ ดูแม่กับลูกสิคะ อ่า อายุแค่สัปดาห์กว่าๆเอง ดูแม่กับลูก แสดงว่าแม่นี้ส่งลูกได้งาม
จันทร์หน้าก็สองอาทิตย์
อ่า อ๋อ วันจันทร์หน้าก็อีกประมาณ สองถึงสาม วันก็จะครบสองสัปดาห์ละ นะคะ ก็พามาดูวัวพอหอมปากหอมคอเนาะ จริงๆมีหลายตัวแหละ มีตั้งเก้าตัวนะคะ ดูไปสามตัวก่อน เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย หูออกจะยาวนิดนึง แต่โครงสร้างใหญ่บึ้มบั้มมากค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็เป็นคอกวัวของ อ่า แบบบ้านๆนะคะ เลี้ยงสบายๆ มี มีหญ้ามีฟางให้กิน เพียงแต่ว่า ต้องมีน้ำด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ โอเคเลยแหละ เพราะว่ามีต่อน้ำต่อท่ามาให้บริบูรณ์ละ ได้เอาออกไปเลี้ยงข้างนอกไหมคะ หรือว่าอยู่ยืน ยืนอยู่นี่ตลอดเลยเลย
ไม่ก็อาทิตย์บางทีก็อาทิตย์สองวันสามวันออกไปข้างนอก
อ๋อ
ออกไปเลี้ยงข้างนอก
อาทิตย์ละสองสามวันก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เอาไปเลี้ยงข้างนอกไปเดิน
ใช่ ไปเดินกินข้างนอกเลี้ยงถึงเย็นก็กลับ
อ๋อ ไป ไปที่นา
เดี๋ยว ก็นู่นตามคลองนู่นชลประทานนู่น
อ๋อ ใกล้ๆนี้ก็จะมีคลองชลประทานก็ไปเลี้ยงแบบบรรยากาศ
พามันเดินเที่ยวไป
พามันเดินค่ะ นานไหมคะกว่าแม่ในเนี้ยจะกลับสัตว์ใช้เวลานานไหมคะ หลังจากที่เขาออกออกลูกมา
ยังไม่รู้อ่ะหนูค่อยดู
เออ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวรอดูก่อน
เพราะเราเลี้ยงปีแรกไง
ค่ะ
แต่ไอตัวสีขาวข้างในก็มันก็กลับสัตว์แล้วแต่ว่าผสมไม่ติด
อ๋อ
ก็เลยเอา มาโคมตัว
ค่ะ
โคม โคมก็ติดแล้วห้าเดือนนะมั้งเดือนห้าเดือนเนี้ย
ผสม อ๋อ มันจะ
ทั้งสามตัว
มันจะมีแม่อีกตัวหนึ่งที่มีสีขาวอยู่ในคอกนะคะ ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ ตัวนั้นก็เป็นสัตว์หลายรอบแล้ว ผสมเทียมไม่ติด ก็เลยผสมจริง ก็เลยใช้วิธี <coughs> ผสมตัวจริง สำหรับ
เลสิเล
สำหรับคนที่จับสัตว์ ไม่ตรงนะคะ ก็ใช้วิธีการผสมจริงก็ช่วยแก้ปัญหาได้ เช่นเดียวกันนะคะ
บางทีหนึ่งเราผสมเทียมแล้วเอาเราเอาออกไปข้างนอกมันก็เลยไม่ติดไง บางทีต้องต้องหัดเรียนรู้มันอ่ะ
อืม ค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการผสมเทียมแล้วไม่ติดเนาะ
อืม ใช่
เวลาผสมเทียมแล้วอ่ะ
ผสมแล้วถ้ามันไปไปอยู่แดดแดดมากมันก็หงายออกทิ้ง
ต้อง ให้เขา วัวเขาอยู่ในร่มอยู่ในที่ที่เย็นๆ ไม่ต้องเอาไปตากแดดร้อนๆนะคะ มันอาจจะทำให้ น้ำเชื้อน่ะตายได้
ใช่
ผสม
อืม
เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผสมไม่ติดนะคะ ก็อุณหภูมินี่แหละ ที่มันร้อนนะคะ น้ำเชื้อมันก็ ไม่แข็งแรงนะคะ
ก็คอยดูแต่อี ตัวใหญ่
ก็หลังผสมอ่าทั้งก่อนและหลังผสมก็ให้อยู่ในร่มแล้วก็อยู่ในที่ที่เย็น ถ้าเอาน้ำมาฉีดพรมได้ยิ่งดีเนาะค่ะ
อืม
ก็อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับ อ่าคนที่ เลี้ยงมาก่อนนะคะ อ่าสำหรับการผสมเทียม ก็ มีการฉีดพรมน้ำแล้วก็ให้วัวอยู่ใน ในที่ร่มๆนะคะ เขาก็จะอารมณ์ดีด้วยเย็นสบายเหมือนเราเป็นคนนะอยู่ในที่ที่เย็นๆมันก็สบายตัวสบายเนื้อสบายตัว ถ้าเอาไปผูกกลางแดดเนี่ยก็มีผลนะคะทำให้ผสมไม่ติดด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ ความรู้นะคะเพิ่มเติมนะคะ จากคุณน้าด้วยก็ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ดีๆในเรื่องของการ อ่าผสม
ก็ศึกษาเหมือนกันเออศึกษา
ผสมเทียมยังไงนะคะดูแลวัวยังไงหลังผสมให้ให้มีเปอร์เซ็นต์การติดสูงๆนะคะ ค่ะก็คลิปนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ